สำหรับคนที่เข้า Planet IX ไม่ได้นะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ให้มาตรง 3 ขีดด้านบนนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วให้มาตรงคำว่า setting นะคะ setting ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรง setting นะคะ เสร็จแล้วให้มากดตรงนี้นะคะ security and privacy นะคะ กดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาจนถึงตรงนี้นะคะ Clear Privacy Data นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดคำว่า Clear นะคะ กดคำว่า Clear นะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ เห็นคำว่า Clear Browser History นะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่า Clear นะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ กดคำว่า Clear Browser Cookie นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วกดคำว่า Clear นะคะ กด Clear เสร็จแล้วให้กดลูกศร พอเอาเรากด Clear เสร็จแล้วใช่ไหมคะ กด Clear เสร็จแล้วทั้ง 3 อย่างนะคะ ให้เรากดลูกศรย้อนกลับออกมานะคะ มาถึงหน้า wallet ของเรานะคะ เราก็มากดที่ 3 ขีดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปตรงเบราว์เซอร์นะคะ กดเข้าไปเบราว์เซอร์เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ตรงนี้นะคะ พิมพ์ตรงนี้ กดเข้าไปเลยนะคะ พิมพ์คำว่า planetix นะคะ .com นะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ planetix.com เสร็จแล้วเราก็มากดตรงลูกศรข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ มันจะมีลูกศรข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ 3 ขีดด้านบนนะคะ แล้วก็กดคำว่า Play Now นะคะ เสร็จแล้วกดตรงคำว่า MetaMask นะคะ เสร็จแล้วกดคำว่า Connect นะคะ ตรงนี้ Connect สีน้ำเงินเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะคะ Sign ได้แล้วนะคะ เราก็มากดตรง สี่ขีดด้านบนได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ เข้าไปดูที่ดิน เราก็กดตรงคำว่าเกมได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเราจะเคลมขยะ เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ยังไม่ถึง 100% ยังเคลมไม่ได้นะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ